เย็ด เฮ้ย อะไรของมึง
ไปกันนะ
อะไร <laughs> เอ็งมาถูกที่แล้วไอ้หนู <laughs>
จะรวยแล้ว
เอาองค์นี้ไปนะ รับรองว่าคนจดจำได้ ไปไหนมาไหนคนทัก
หลวงพ่ออะไรอาจารย์
<laughs> หลวงปู่จือ
หลวงปู่จือ
ไปไหนมาไหนคนจือได้ <laughs> หยอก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  เอาองค์นี้ไปแล้วกันไอ้หนู
ผมขอของจริงเด้อของจริงของจริง
เอาของจริงเลยนะ
อย่าหยอกอย่าหยอก
ไปที่ไหนกลางค่ำกลางคืนไม่มีหลงทาง
โอ้โห
<laughs>
หลวงพ่ออะไรครับ
หลวงปู่แสง <laughs> หยอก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  ที่คอเองอะไรหนู
ไม่รู้เหมือนกันนะอ๋อช่วยปลุกให้หน่อยได้ไหมปลุกให้หน่อย
<laughs> ปลุกให้หน่อย <laughs> มาสู่อาจารย์แล้ว จอมขมังเวท ปลุกใช่ไหม ตื่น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  <laughs> หยอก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 
โอ้ผมกลับบ้านก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลุกพระไม่เป็น แต่ถ้าปลุกเอ็นนี่ดีสิอาหารเสริมอาหารเสริม
โอ้
อืม
ให้ผม
มึงมีเมียเยอะ มึงต้องเอาไปใช้ดีแซ่บ
ต้องลอง
ต้องลอง <laughs> เออ
ดีแซ่บ
เชื่ออาจารย์ไม่มีผิดหวัง
ปลุกความเป็นชาย
ถั่วต้ม อ้าวอย่าเพิ่งไป
อะไร
เอานี่ไปด้วยรักษาเนื้อรักษาตัว <laughs> ทีเด็ด เฮ้ย อะไรของมึง
ไปกันนะ
อะไร
ผ้ายัน
ผ้ายัน โหคน